สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มีสองกล้องนะคะ แม่หมอ stream ไลฟ์สดด้วย แล้วก็ทำคลิปลง เป็นคลิปสำเร็จด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องตัดหลายรอบเนาะ ท่านใดมาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่หมอด้วยนะคะ หมอต้านะคะ จะเน้นทำนายเรื่องความรัก จริงๆก็ดูได้ทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าเราสนใจในเรื่องของความรักเป็นพิเศษค่ะ คลิปนี้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ราศีหรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หลายท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะสงสัย เอ๊ะทำไมพฤษภของหมอต้าเป็นวันนี้ ของเรายึดตามวันที่โหราศาสตร์สากลนะคะ อ่าแล้วก็ดูของอาจารย์ท่านไหนยึดของอาจารย์ท่านนั้น ช่องนี้มีหมอดูสองท่านนะคะสองคนกับของหมอเพียวกับของหมอต้าของหมอต้าจะนับตามโหราศาสตร์สากล ส่วนถ้าใครชอบแบบดูแบบไทยนะคะ ดูกับหมอเพียวนะคะ น้องหมอเพียวก็จะดูแบบโหราศาสตร์ไทยให้ น้องหมอเพียวน่ารักมากนะคะ น้องหมอเพียวก็จะเป็นในเรื่องของดวงดาวด้วยนะคะ จะดูดวงดาวให้ด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ก็จะ stream ไลฟ์สดยาวๆเลย ท่านใดอยากดู stream บ่อยๆ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความรักพฤษภเป็นยังไงคะ เดี๋ยวขอภาวนาจิตแป๊บหนึ่ง เอ่ม ขอภาวนาจิตสักครู่นะคะ ความรักพฤษภเป็นเช่นไรบ้างช่วยบอกความรู้สึกนะคะ ดูสิพฤษภเป็นยังไงบ้างพาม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  ใครเคยฟังของหมอต้าแล้วตรงบ้างไหมแบบเฮ้ย มันตรงจังอะไรอย่างเงี้ยใครเคยไหม พฤษภดูความรักหยุดนิ่งนะคะมีห่วงมีบ่วงอะไรกันอยู่หรือเปล่า โอ้ my gosh ตก ปัญหาก็เข้ามาวุ่นวายอยู่เนาะ แต่เหมือนตัวเราเองที่จะรู้สึกว่าเออ ปลีกวิเวกออกมาดีกว่าเริ่มนะตัวเราเริ่มที่ที่จะแบบ อืมไม่อยากอยู่กับปัญหาดีค่ะนะ ปัญหาอะไรปวดหัวก็พักบ้างเนาะ Strength คืออะไรคะ Strength คืออะไรช่วงนะคะ อืม แปดไม้เท้าคืออะไรช่วยบอกนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นางบุมแบมมันเห่า น้ำชาคะไปจัดการนางบุมแบมค่ะลูก อ่ะนางบูมแบมเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย บูมแบมเป็นหมาจรนะคะ ที่เราเอาเอามาแล้วมันก็เป็นหมาที่ทรยศทรพีแล้วมันก็ แต่เราก็รักมันมากนะคะ ส่งเสียงดังบูมแบม สรุปให้หน่อยค่ะ สรุปค่ะ ความรักพฤษภนะคะ เดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ my gosh โอ้ แกวางก่อน พฤษภดูมีเซนส์นะ ตัวเราเองนะคะ อืม พาราเคิลค่ะ ขออีกสองใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ปิวมาแล้วนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอ้ โอเค มาแล้ว ใบแรกนะคะ forgiving and learning it is safe for you to love worth waiting for นะ worth waiting for นะคะสำหรับชาวพฤษภคุณรู้นะคะ คุณรู้ว่าจะต้องรอ คุณรู้ว่าเมื่อไรจะไปต่อได้ เมื่อไรจะต้องรอ คุณก็เลยพักไพ่ตัวคุณก็ขึ้นมาพักนะ พักก่อน แม่บอกให้เธอพักก่อน ยังละอ่อนยังสาวน่ะน่ะก่อนนะ แล้วร้องเพลงมั่วๆเนี่ย ให้บอก ไพ่ยิปซีขอคำอธิบายพาราโคนะคะตืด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 มานะคะ ขอหน่อยค่ะ เฮ้อ น้อยเนื้อต่ำใจอะไรตัวเองคะพฤษภค่ะ เหนื่อยมานานไพ่บอกเหนื่อยมานาน พฤษภเนี่ย เหนื่อยมานาน อืม อ่ะ มาดูกันนะคะ เอ่อไพ่ประจำตัวของชาวพฤษภเนี่ย ได้ไพ่สี่ดาบ ก็คือการหยุดนิ่ง หยุดพัก ปัญหาอะไรเยอะ บางท่านให้รัก ให้ระวังสุขภาพ เห็นไหมคะ ล้มหมอนนอนเสื่อ พักก่อน พักผ่อน ไม่ได้ ไม่ได้ซุดนะคะ อะไรมากมาย แต่คือเหมือนกับว่า เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน อ๋อ เมษาไง สงกรานต์หรือเปล่า หยุดพักผ่อน พักก่อน อะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นไพ่แบบ ถ้าคุณเหนื่อยจากปัญหาอะไรก็แล้วแต่น่ะ คุณรู้สึกว่า ฉันขอพักแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเอาปัญหาเนี่ยมาเยอะ เพราะมันมีปัญหานะคะ มันมีปัญหา คุณก็แบบ เออ ขอพักอยู่เฉยๆก่อน ขอคิดก่อนนะคะ The Hangman คือปัญหาบางอย่างเนี่ยมันยังคลี่คลายไม่ได้ มันยังต้องใช้เวลานะคะ อาจจะเป็นตัวคุณ อาจจะเป็นตัวเขา ไม่รู้ตัวเขามีพันธะอะไรใดๆก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ตอนนี้ยังไปไม่ได้ ตอนนี้มันต้องหยุดแล้วมันต้องรอ เป็นลักษณะแบบนั้น ไม่รู้ว่าใครอะติดห่วงบ่วงเขาอะไรสักอย่างรู้ทุกอย่างรู้ แต่ว่าก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะคะ อืม อดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณเองเนี่ยโฟกัสเรื่องการเงินเป็นหลัก หาเงินเป็นหลักแน่นอนปากท้องสำคัญกว่า ภาระหนี้สินมาทุกสิ้นเดือน คุณก็เลยเป็นคนที่มองหาความมั่นคงในชีวิตนะคะ หาอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณมีรายได้ จับจ่ายใช้สอย มีความมั่นคงในชีวิตของคุณอ่ะ คุณจะไปโฟกัสตรงนั้น ถ้าเรื่องของความรักคุณเป็นคนไม่ค่อยพูด คุณนิ่ง คุณเงียบ อืม อดีตที่ผ่านมาตำแหน่งของคนรักเนี่ยได้ไพ่ The Hermit อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกัน คนเขาอาจจะบอกว่าอ๋อช่วงนี้ขออยู่คนเดียวก่อน ตัวเขาอะรู้สึกว่าแบบ เออ อยากที่จะอยู่คนเดียวก่อนนะ ช่วงนี้ยังไม่อยากที่จะอ่าเยอะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเป็นคน introvert อะเป็นคนไม่ค่อยสุงสิงไม่ค่อยอะไรหวานแหววอะเขาคุณเกี่ยวข้องกับคนคนนี้หรือเปล่า หรือตัวเขาเนี่ยเป็นคนคุณอาจจะแบบคบกับคนที่มีอายุนะคะ หรือมีวุฒิภาวะ ไม่ค่อยไม่ใช่คนหวานอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้อุปสรรคและปัญหาเนี่ยได้ไพ่ห้าไม้เท้าแล้วก็ได้ไพ่เอ่อสองเหรียญนะคะห้าไม้เท้าสองเหรียญเนี่ยกับคนรักคนเก่าหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ปัจจุบันเนี่ยค่ะหรือจิตใจของคุณเองเนี่ยมันช่างวุ่นวายสับสนเหลือเกิน คนมีแฟนอยู่ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหา เข้ามาให้ทะเลาะชวนเถียงกันได้นิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเงินหมุนเงินการหยิบยืมเงินก็ได้ที่ทำให้แบบความสัมพันธ์มีปัญหาได้สักครู่นะคะ เซฟเบาๆลูกพี่ตา stream อยู่ เดี๋ยวมันจะโดนตัดเน็ต อ่ามีเด็กน้อยนะคะ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมก็จะเสียงดังเป็นพิเศษ ก็ความสัมพันธ์คนที่แบบวุ่นวายเออเขาเรียกนะยังเกี่ยวข้องกับคนเก่า หรืออาจจะมีคนเก่าเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณอยู่นะคะ ยังวกวนเข้ามาตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเรื่องของการเงินเนี่ยอุปสรรคช่วงนี้ค่อนก็ก็แบบต้องหมุนเงินเป็นหลักนะคะค่ะก็ถ้าคนโสดนะคะ ก็เรื่องของการหมุนเงินนั่นแหละ แล้วก็อ่าคนเก่าเข้ามาวนเวียนแต่ไม่ลงรอยไม่โอเค ความรู้สึกนึกคิดมาดูกันพฤษภตรงไหมนะคะ เดือนนี้นะคะ คนโสดอยากโฟกัสเรื่องการงานเป็นหลัก แล้วก็โปรยเสน่ห์นะคะ โปรยเสน่ห์ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ่อใช้ชีวิตแบบคนแบบมั่นใจนะคะ เน้นโฟกัสเรื่องการงานเป็นหลัก หรือคุณเนี่ยนะคะ นึกถึงผู้ชายคนเนี้ย คนพูดจาดี คารมดี อ่า มีอัธยาศัยดีดูเหมือนแบบออกติดติดเพย์บอยนิดหน่อยใครอ่ะ คนอยู่ในใจคุณอ่ะ คุณคุณอยากได้คนเนี้ย เออ นะ แล้วก็ เหมือนว่าบางทีคุณก็รู้สึกหงุดหงิดใจกับเขา เพราะอะไร อ่ะ มันลักษณะไพ่เป็นแบบนี้ เขาหันหลังให้คุณ แล้วคุณมองเขา แล้วคุณก็เริ่มจะหงุดหงิดละ เมื่อไหร่มึงจะชัดเจน เมื่อไหร่มึงจะแบบว่าเอาแน่เอานอนได้ เพราะคนนี้น่ะติดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ส่วนตัวคุณก็หงุดหงิด เมื่อไหร่มันจะเข้ามา ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่จะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ราชินีถือไม้เท้าคือเป็นคนชัดเจน แล้วก็โฟกัสที่จะทำสิ่งใดสิ่งนั้นต้องสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิต แต่อีคนเนี้ย อีคนที่คุณนึกถึงเนี่ย มันเลื่อยเปื่อย เฉื่อยแฉะ ใช้ชีวิตเหมือนน้ำอ่ะ ก็เป็นธาตุน้ำ น้ำมันก็ไหลไปเรื่อยตามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย อืม อันเนี้ยเป็นความรู้สึกคุณคือคุณก็มองเขาอยู่นะคะ มาหรือยัง สน สนใจฉันหรือยัง ความคิดคุณนะคะ ทีนี้ปัจจุบันนะคะ ได้ไพ่แปดไม้เท้า แปดเหรียญ Wheel Fortune แล้วก็ Justice นะคะ อ่า ปัจจุบันเนี่ย ในใจคุณนะ ตัวคุณนะ คุณคิดว่าคุณอยากที่จะพัก พักในที่นี้เราอาจจะอยากที่จะโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่ง ทีนี้เหมือนกับว่าคุณเห็นเป้าหมายในชีวิตของคุณละ คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องไปทางไหนนะคะ อ่า คนโสดเนี่ย รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แล้วก็ อ่า มีการโยกย้ายด้วยนะ บางคนรู้สึกอยากโยกย้ายที่อยู่นะคะ แล้วก็ อ่า บางทีก็แบบอยากทำงานเก็บเงินไปที่ไหนก็ได้ที่ทำงานเก็บเงินได้อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง มี Justice อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลหรือเอกสารกฎหมายสัญญาตรงนี้นะคะ อาจจะมีการแบบ เอ่อ มีเกี่ยวข้องกับเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเลย ประมาณนั้น ทีนี้อนาคตที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณแต่งงานแล้วแม่หมอจะบอกนิดนึงนะคะว่าคนสามีของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อ แล้วก็เอาแต่ใจ แล้วคุณจะต้องตามแล้วก็ตามใจเขาอะไรประมาณนั้น เพราะว่าได้ The Emperor แล้วก็ The Strength นะคะ Strength คือสองใบเนี้ยถ้ามันคู่กันคือเหนื่อยค่ะ เพราะเขามีความเป็นตัวของตัวเองมาก แล้วเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นคนมีความเป็นตัวตัวเอง มีไฟในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วถ้าเราไปต้องการว่าเธอทำแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างได้ไหมเนี่ย หรือให้เขาเปลี่ยนความคิดไม่ค่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ถ้าคุณโสดนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึง เนื่องจากคนนี้เป็นคนที่พอปลาไหลอ่ะ แล้วก็แต่ว่าโปรไฟล์เขาดีนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติ เจ้าของธุรกิจ คนราศีเมษเข้ามา แต่แม่หมอมองว่าเหนื่อยอ่ะ อาจจะแบบเป็นคนเก่าที่เคยคุยกันมาตั้งแต่ก่อนอ่ะ หรือความสัมพันธ์ที่แบบว่าก็ยังคุยกันอยู่แหละ แต่มันเหนื่อย มันเหนื่อยเพราะว่าเพราะความคิดเห็นความชอบไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สรุปนะคะ ราชินีถือไม้เอ่อราชินีถือดาบ หกดาบ เก้าไม้เท้า แล้วก็สี่ถ้วย ความรักดูเบื่อเดือนเนี้ย ไม่ได้ดั่งใจ ราชินีถือดาบคือคนรักคืออารมณ์ของคุณแบบคุณดุอ่ะคุณถือดาบแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่ให้คุณแบบต้องจัดการ มีเรื่องให้คุณที่แบบว่าต้องใช้กำลังใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหานะคะมีความรู้สึกแบบนั้น หกดาบเนี่ยบางคนเนี่ยเออจะมีการเดินทางอาจจะไปที่ที่มีน้ำเกี่ยวข้องกับที่ที่มีน้ำนะคะ แล้วก็ ปัญหานะคะถ้าคุณแบบรู้สึกว่าเอออยู่ตรงนี้แล้วมันปวดหัวเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่า เออคุณคุณอยากจะ move on คุณอยากจะไปไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ที่แบบว่าไม่ให้คุณปวดหัวอะไรประมาณนั้นนะคะไม่อยากให้แบบตัวเองอยู่กับความทุกข์ความเครียดนะตอนเนี้ยเออก็เลยแบบเออไปดีกว่า บางคนเหนื่อยกับความรักเนาะเหนื่อยแล้วก็เบื่อ คนโสดเนี่ยก็รอคนที่ใช่นะคะรอมานานเหลือเกินเจ็บกับความรักมาเยอะเหลือเกินอะไรอย่างงี้คุณก็ยังเดือนเมษาก็ยังไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะ แม่เดือนเมษามองดูแล้วทรงๆอะไรที่มีปัญหาเนี่ยหรืออะไรที่ทำให้คุณปวดหัวเนี่ยคุณก็จะแบบว่าเออพักก่อน ประมาณนั้นนะคะอืม ทีนี้ก็มาดูไพ่ เอ่อไพ่ Oracle นะคะเป็นไพ่คำไพ่คำแนะนำในเรื่องของความรักไพ่บอกว่า forgiving and learning นะคะ ไพ่บอกว่าเอ่อให้ปลดปล่อยอดีตนะคะแล้วก็เยียวยาจิตใจนะคะกลับมาดูแลตัวเองอดีตเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ให้คุณมากขึ้นเราได้เรียนรู้เราได้รู้จักการปรับตัวการทำแบบไหนดีแบบไหนอะไรไม่ดีเนี่ยเราจะได้รู้เวลาที่เราเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะกับคนเก่าหรือคนใหม่เนี่ยประสบการณ์มันจะสอนเราได้ดีขึ้นนะคะ แต่คุณเซ็งอ่ะคุณเซ็งกับความรักจังเลยคนรักไม่ค่อยได้ดั่งใจ สักอย่างที่ทำให้คุณแบบเซ็งจังไม่โอเคอ่ะ อืม ทำสิบได้มาเจ็ด ประมาณนั้นคือแบบฉันพยายามร้อยเธอให้ฉันมาเจ็ดสิบอะไรประมาณนั้นนะคะคุณจะรู้สึกแบบ ความสัมพันธ์ fail fail อ่ะอืม ไปต่อไป It is safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all สำเนียงไทยมากนะคะ มันปลอดภัยนะคะที่จะรักแล้วก็ให้เปิดใจอาจจะมีคนเข้ามาและ ดีงาม happy คนนี้แต่งได้คนนี้คบนาน คบนาน ไพ่บอกว่าคนนี้ปลอดภัยนะ คือเขาอาจจะเป็นคนราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการและเขาอะจะทำให้คุณ happy มีความสุขสิบถ้วยไอคนที่เป็นคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกหรือคนที่ทำตัวติดทำตัวแบบ เออระเหยเลยลมอะไรเงี้ยไม่โอเคให้มาเอาคนนี้นะคะแล้วคุณจะสำเร็จสมหวังคนที่หน้าที่ตำแหน่งการงานดีการงานชัดเจนจริงจังเนี่ยไพ่บอกว่าเนี่ยแต่ว่าจะเป็นคนวัยกลางคนนะคะอ่ามีอายุนิดนึงไม่ได้แก่นะแต่ก็คือแบบ มีอายุนิดนึงอ่ะเออนะคะ ถ้าแบบว่าคนเนี้ยโอเคคบได้เขาจะทำให้คุณมีความสุขค่ะ happy มีครอบครัวด้วยเห็นไหมเนี่ยเออเห็นไหมเห็นปะ happy นะคนนี้โอเค worth waiting for คุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ คุณบอกว่าคุณเหนื่อยจังเลย ฉันรอคอย คุณ คุณอาจจะต้องนะคะ รอคอยบางคนที่ทำให้คุณเจ็บผิดหวัง หรือคุณรอใครมานานก็ตามแต่คนนั้นทำให้คุณเจ็บ แต่ว่าคุณดันมาได้อีกคนใหม่ที่มันแบบไม่ต้องให้รอแล้ว แต่มันชัดเจนอะ เออ ก็คืออาจจะต้องเสียของเก่าของเน่าอะไรของบูดไปก่อน เพื่อที่จะได้แบบมีที่ในตู้เย็นรับของใหม่สดชื่นเข้ามานะคะ บางทีก็ต้อง เคลียร์ตู้เย็นล้างตู้เย็นก่อนนะคะ สิ่งยังค่ะเพิ่งจะทำเองเพิ่งจะมา คือที่เห็นมา stream มาครึ่งชั่วโมงนะเมาส์ เมาส์ไปหมดเลยนะคะ นอกนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำ นะคะ อันนี้ก็คร่าวๆของชาวพฤษภนะคะ ก็คือความสัมพันธ์เก่าๆที่มันคาราคาซังทำคุณเครียดปวดหัวนะคะ ดูแล้วคุณจะ move on ด้วยนะคะห้าเหรียญนะคะคนรัก ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่า คุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณรู้สึกด้อยค่า คุณก็แบบว่าเออออกมาดีกว่า บางทีคนรักของคุณเขาอาจจะเปลี่ยนตัวเอง หรือเขาอาจจะแค่แบบไม่มีเวลาเขาอาจจะทำงานเยอะแล้วมันทำให้คุณน้อยใจแล้วก็งอนเขาก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คร่าวๆของพฤษภนะคะ ใครชอบแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ